ปราดย่อมล่าถอยเพื่ออนาคตนะเจ้าเจ้าเจ้าไปทางนั้น ไปสิมาหมันนี่ อย่าบอกว่าเรามาเจอกันนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ถูกต้องแล้วอ่ะ
แล้วสตรีนางนี้เป็นใคร
หลิวอี้หรูถือกระบี่มาจริงด้วยใช้เป็นเหรอเอามาขู่ใครกัน
ถือดาบเข้ามาโจ่งแจ้งเลยตายแล้ว
แล้วคิดว่ายังไงเล่า จะหลบอีกเหรอ
เอาจริงเหรอเนี่ย
โอ้ยไม่โดนไม่โดน อะไรเนี่ย
หัวเราะอะไรกันไม่เคยเห็นผัวเมียทะเลาะกันเหรอ
ตัวภรรยาโถเอ้ย
คนเยอะเงี้ยไม่อายคนอื่นมากไง
อายอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย
หลบเก่งดีนะ
กู้จิ๋วซือ กู้จิ๋วซือ
เอาเอาหลบหน่อยหลบหน่อยหลบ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 
นี่เจ้าจะพอได้หรือยัง
ข้ามารับท่านพี่กลับบ้าน ตั้งใจศึกษา สอบเป็นขุนนาง
ฮะ พูดอะไร
ตั้งใจศึกษา สอบเป็นขุนนาง
อะไรของเจ้า ตั้งใจศึกษาอะไร
ถ้าท่านพี่ตั้งใจเล่าเรียนตั้งแต่วันนี้ บางทีอาจจะทันการสอบขุนนางเดือนแปดปีนี้
เขาก็พูดได้ดีนะ เจ้าก็จำไว้บ้าง
หลิวอี้หรู ตระกูลข้าเป็นผู้มั่งคั่งในเจียงหนาน ต่อให้ข้าไม่ทำอะไรแค่ปล่อยกู้เก็บค่าเช่า ข้าก็ใช้ไม่หมดไปทั้งชาติแล้ว
หากไม่พอแล้วเจ้าค่ะ
เจ้าหมายความว่าไง
กู้จิ๋วซือ แต่ก่อนข้าก็เป็นลูกฮูหยินใหญ่ที่งดงาม ตอนเด็กๆข้าก็คิดว่า ท่านพ่อและท่านแม่ข้า จะรักและปรองดองกันไปทั้งชีวิต ใครจะไปรู้ว่าตอนข้าห้าขวบ แม่เล็กเย่เข้าจวน จากนั้นเป็นต้นมา ข้าและแม่ข้า ก็กลายเป็นเรื่องตลกของทั้งหยางโจว
ฟังแล้วก็สะเทือนใจ
มาถึงอารมณ์ซะได้
น่าสงสารน่ะ
อยู่ดีๆก็เศร้า
วันนี้ตระกูลกู้ มีอำนาจสั่งอะไรก็ได้ในหยางโจว แต่ถ้ามีวันหนึ่ง สถานการณ์เปลี่ยน ทุกอย่างหายไปละ
ถ้ามีวันแบบนั้นจริง นั่นคือโชคชะตาก็หลับหูหลับตาใช้ชีวิตไป แต่จะให้ข้าสอบเป็นขุนนาง ข้าไม่ใช่อะไรแบบนั้นจริงๆ
แต่เย่ซื่ออันได้เป็นเจี้ยหยวน
เย่ซื่ออันได้เป็นเจี้ยหยวนแล้วเกี่ยวอะไรกับข้าด้วยล่ะ?